วันนี้ก็พามากินนะคะ พามากินราดหน้ากันนะคะ ค่ะ มากินราดหน้าด้วยกันนะคะ ราดหน้าเส้นใหญ่นะคะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นใหญ่นุ่มๆเลยนะคะ แซ่บๆเลยนะคะ มาค่ะ มากินราดหน้าด้วยกันนะคะ ราดราดหน้า ราดหน้าเส้นใหญ่นะคะ แซ่บๆเลยนะคะ กินด้วยกันนะคะ ใส่ข้าวโพดแล้วก็แครอทด้วยนะคะ แครอทแล้วก็มีคะน้านะคะ อร่อยมากค่ะ ใส่เห็ดเข็มทองนะคะ มีเห็ดเข็มทองแล้วก็มีข้าวโพดแครอทคะน้านะคะ